สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการบ้านดวงนะครับคลิปนี้เป็นคลิปโค้งสุดท้ายตัวเลขนำโชคจากราศีนะครับงวดวันที่ 16 กันยานะครับวันนี้วันที่ 11 แล้วนะครับเหลือเวลาแค่ 5 วันก็จะถึงวันที่ 16 กันยาแล้วนะครับเป็นช่วงท้ายๆนะครับเป็นโค้งสุดท้ายที่ผมจะนำตัวเลขนะครับมาสรุปนะครับมาขมวดปมแล้วก็มานำตัวเลขเหลือแค่น้อยตัวนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดีท่านผู้ชมที่ชมสดๆอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่ชมย้อนหลังด้วยนะครับตอนนี้อัดสดก็จริงเดี๋ยวสักพักก็จะกลายเป็นคลิปนะครับก็สามารถดูย้อนหลังกันได้ก็คลิปแรกที่จัดไปนะครับเลขนำโชคตอนนี้ทะลุ 100,000 วิวไปแล้วนะครับฉะนั้นคนที่ชมอยู่ 100,000 วิวเนี่ยก็จะกลับมาดูตัวเลขที่เราสรุปให้เนื่องจากว่า ชุดแรกเป็นตัวเลขกลางๆที่เราวางไว้ตอนนี้ผมนำตัวเลขนะครับนำมานะครับเหลือน้อยตัวเป็นตัวเลขชุดใดบ้างคลิปนี้จะทำไม่ยาวนะเพราะว่ามีหลายคนอยากจะฟังตัวเลขล้วนๆเพียวๆนะครับเดี๋ยวแท็บเล็ตขึ้นเลยเราย้อนกลับไปดูสั้นๆนิดนึงถ้าอยากจะฟังละเอียดให้กลับไปดูคลิปแรกนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมาดูนะครับเส้นทางของดาวสั้นๆลัคนาที่เราวางไว้นะครับเราวางไว้ที่ลัคนานะครับราศีตุล นะครับซึ่งมีดาวจรดาวย้ายมาเป็นดาวศุกร์เลข6นะครับทำให้เลข6เป็นดาวหนึ่งดวงแล้วครับที่มีพลังขึ้นมาในงวดนี้นะครับแล้วก็เราก็จะวางคุณสมบัติไว้ทั้งหมดประมาณสัก 6-7 ข้อด้วยกันนะครับข้อแรกคือลัคนานะครับข้อที่2คือภพการเงินภพกดุมภะนะครับพอวางลัคนาแล้วเนี่ยนะครับภพกดุมภะ ไม่มีดาวจร แต่มีดาวเจ้าเรือนเกษตรก็คือเลข3นะครับเป็นดาวอังคารเลข3นะครับในส่วนภพลาภะ นะครับนับถอยหลังไป2ช่องนะครับก็ ภพลาภะของราศีตุลก็จะเป็นราศีสิงห์ มีดาวจรเข้ามาเหมือนกันนะครับเป็นดาวอาทิตย์แล้วก็เข้าบ้านของตัวเองด้วยฉะนั้นอาทิตย์ มีพลังแน่นอนนะครับ3ดวงแล้วนะครับดาวศุกร์เลข6ดาวอังคารเลข3ดาวอาทิตย์เลข1นะครับต่อไปไปดูคุณสมบัตินะครับ การเอาเกษตรก่อนแล้วกัน เกษตรอยู่ตรงนี้เกษตรก็คือดาวที่เดิน แล้วก็โคจรในแต่ละวัน ในแต่ละงวดนะครับเข้าเขาเรียกว่าเข้าบ้านของตัวเองนะครับ เรียกว่าดาวเจ้าเรือนเกษตรนะครับฉะนั้นเรามาดูว่าดาวดวงไหนที่โคจรในวันที่16แล้วเข้าบ้านของตัวเองบ้าง1นะครับดาวดวงแรกคือเลข1ดาวอาทิตย์นะครับ เดินเข้าโคจรในราศีสิงห์นะครับ ผมเขียนเกษตรทำลูกศรไว้ให้แล้วนะครับดาวดวงที่2ก็คือดาวพุธเลข4นะครับผมก็ทำลูกศรไว้ให้แล้วนะครับ ดาวดวงนะครับก็คือที่บอกไปเป็นดาวศุกร์เลข6นะครับ ราศีตุลนะครับเดินเข้ามาที่บ้านของตัวเองดาวศุกร์เลข6ดาวอีกดวงนะครับอันนี้ ย้าย2ปีครึ่งย้ายราศีทีหนึ่งยังอยู่อีก2ปีนะครับแล้วก็เป็นเกษตรมา หลายงวดแล้วนะ 5-6 เดือนแล้ว1 4 6 7นะครับเกษตรเราจะเลือกมาทั้งหมดไหมหรือเราจะเลือกมาแค่ดาวบางดวงหรือเลขบางตัวเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับแล้วเรามาดู ดาวย้ายนะครับดาวย้ายดาวที่ย้ายในวันที่16นะครับ ดาวดวงแรกนะครับที่ย้ายนะครับคือดาว อังคารเลข3นะครับ ดาวอังคารเลข3นะครับย้ายจากราศีสิงห์เข้าราศีกันแล้วก็ดาวศุกร์เลข6ย้ายจากราศีกันเข้านะครับ ราศีตุลนะครับอีกดวงก็คือย้ายวันที่3กันยาแล้วงวดที่แล้วมาซะด้วย7997นะครับย้ายจากราศีสิงห์เข้าราศีกรกฎนะครับดาวย้ายมี3ดวงดูตรงนี้ประกอบด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็เราไปดูที่การตีโกน หลักการตีโกนนะครับก็คือนับจากลัคนาไป5ช่องนะครับ1 2 3 4 5นะครับตีโกนก็จะไปตกราศีกุม นะครับ5 7 8เดี๋ยวจำหลักการตีโกนไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราจะดึงเลขทั้งลัคนากระดุมพระลาภะเกษตรดาวย้ายการตีโกนและการเล็งด้วย มาทางนี้อีก5ช่องนะครับ1 2 3 4 5มาตกที่ราศีมิถุนไม่มีดาวจรแต่มีดาวพุธเลข4เป็นดาวเจ้าเรือนเกษตรการตีโกนก็ทั้งสายซ้ายขวาเนี่ยเดี๋ยวเราจะจับตัวเลขออกมาให้การเล็งลัคนานะครับเป็นคุณสมบัติอีกข้อหนึ่งที่เราเอามาใช้ในงวดนี้นะคือฝั่งตรงข้ามของลัคนาคือเล็งกันนะครับเหมือนเราเล็งธนูนะเป้าหมายอยู่ฝั่งตรงข้ามฉะนั้นก็จะได้แก่ราศีเมษซึ่งจะมีดาวจรเป็นดาวมฤตยูเลข0แล้วก็ดาวประจำนะครับราศีคือดาวอังคารเลข3อันนี้คือการย้อนจะได้ไม่ยาวมาก สังเกตตรงนี้ที่เราทำไว้ให้เดี๋ยวเราจะเอาเลขทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วจับไปจับมาตำแหน่งดาวที่ดีเนี่ยมีประมาณ30กว่าชุด เยอะไหมครับเยอะแต่ว่าผมได้ทำผังไว้ให้แล้ว เอาเลขดีๆเลขเด่นๆหลายๆอย่างนะครับมากองไว้แล้วก็ค่อยๆหยิบค่อยๆหยิบออกมา จนเหลือให้มันน้อยเท่าที่จะคัดกรองได้แต่ถ้าจะเอา 2-3 คู่เนี่ยคงทำไม่ได้นะเลขผมเพราะว่าคุณก็เห็นว่าเลขมันดาวมีพลังเยอะแยะไปหมดเลยนะครับดาวถ้าเรียงกันจริงๆวันนี้มีถึง7ดวงนะครับจับไปจับมาก็30กว่าคู่นะครับไปดู ตัวเลขที่ผมทำมาแล้วก็มาพิจารณามาฝากกัน เอา ในส่วนของ ฤกษ์ ดีกว่าโอเคนะครับส่วนของฤกษ์ย้อนกลับไปนิดนึงหลายท่านอาจจะฟังกันไปแล้วเราจะเอาตัวนี้เดี๋ยวเราจะตัดให้น้อยลงนะครับ เพราะว่าโค้งสุดท้ายต้องตัดอันนี้คือผังแรกที่เราคุยกัน วันที่16กันยานะครับตรงกับ วันพฤหัสบดีฤกษ์มหัทธโนแห่งฤกษ์แล้วก็โจโลฤกษ์มหัทธโนเนี่ยเป็นดาวศุกร์เลข6โจโลเป็นเลข1 1661จะมาด้วยกันหรือเปล่าไม่ทราบแต่ก็มา เขาเรียกว่าเป็นดาวที่มีพลังทั้งสองดวงผมได้ ย้อนกลับไปดูนะครับผมได้ทำฤกษ์ที่เป็นฤกษ์เดียวกันกับ ฤกษ์ มหัทธโนโจโลคือฤกษ์วันที่16กันยาเนี่ยย้อนกลับไปดูนะครับประมาณ3ปี นะครับว่ามี งวดไหนบ้างที่ฤกษ์ตรงกันแล้วงวดนั้นเลขออกอะไรเพื่อมาเทียบเคียงว่าเป็นไปได้ไหมว่าเลขที่ออกเขาจะมาออกอีกอย่าง2งวดที่ผ่านมาเป็นไปได้ครับ05นะครับแล้วก็ไปออก750ข้างบน คราวก่อนนะครับ มี79นะครับก็มี9779มาฉะนั้น คราวนั้น972 3ตัว แยกมาเป็น2729แล้วก็79นะครับ79มาจากชุด เลขเดียวกันที่972นะครับไม่ใช่279ตรงๆนะแต่เป็นเลข3ตัวโต๊ะที่พอถอดคู่ออกมาแล้วมี79อยู่ในนั้นก็ถือว่าเลขที่เข้าฉะนั้นผมทำเมื่อ2งวดเข้ามาแบบนี้แล้วเราคิดว่าเป็นไปได้ไหมมีความเป็นไปได้เดี๋ยวเราจะ1 2 3 4 5 6 7 8งวดเนี่ยเดี๋ยวจะ คัดมาแค่3งวดแล้วกัน นะครับว่ามีเลขอะไรที่ผมคิดว่ามีโอกาสที่จะมาอีกอันหนึ่งที่กูรูส่วนใหญ่มักจะนิยมทำกัน นะครับนั่นก็คือเอาสถิติย้อนหลังสถิติย้อนหลังตามฤกษ์เขาทำไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าเขาไม่ได้เรียนวิชาการให้ฤกษ์มาเขาจะรู้ว่าในฤกษ์วันที่16เป็นฤกษ์อะไร แล้วเขาก็ต้องไปย้อนหาใน ไดอารี่โหรอีกว่าในแต่ละวันมีฤกษ์อันไหนที่ตรงต้องใช้เวลาฉะนั้นอันนี้เขาคงไม่ได้ทำสถิติแบบนี้นะครับแต่นี่ที่ผมทำเพราะว่าผมให้ดาวเจ้าฤกษ์ผมก็ต้องหาว่าฤกษ์ที่ตรงกันแต่ที่ 99% ที่กูรูมักจะใช้ก็คือใช้วันที่ลอตเตอรี่ออก วันที่1กันยาก็ไปดูวันที่1กันยาของปีก่อนๆบางคนดูย้อนไป5ปี10ปี บางทีมีถึง20ปีนะมาดูว่าเลขไหนที่ออกเยอะออกซ้ำๆเขาก็เอาเลขที่ออกซ้ำน่ะมาให้คิดว่าหมายถึงว่าสถิติที่เขาออกซ้ำบ่อยๆแสดงว่าเขามีโอกาสจะกลับมาออกอีกอันนี้เป็นพื้นฐานที่นักวิเคราะห์มักจะเอามากันอันนี้ก็ส่วนใหญ่เอามาใช้กันเยอะ16กันยา63นะครับ ก็08357ชอบไหม57เพิ่งออกไปงวดที่แล้ว38มีโอกาสก็จะมา0ก็ยังอยู่ในตัวเลขที่เราวางไว้เหมือนกัน16กันยา62ย้อนไปเมื่อ2ปีที่แล้วออก388กับ85นะครับ8385เอ๊ะพระราหูจะมาหรือเปล่าเลข8ไปดู3ปีที่แล้ว16กันยา61 760 79นะครับ79 75เนี่ยมางวดที่แล้วทั้งคู่เลยแหมเลิกเหลื่อมไปนิดนึงแต่60 70 76ก็ เป็นตัวเลขที่น่าสนใจเหมือนกันสถิติย้อนหลังนะผมทำให้ถึง2แบบแบบที่ย้อนหลังโดยทุกวันที่16กันยากับแบบที่ทุก16กันยาแต่ที่เลิกตรงกันออกเลขอะไรนะครับอันนี้ย้อนกลับไปดูละเอียดที่คลิปแรกได้คนดูแสนคนแสนวิวแล้วนะครับคราวนี้พอเราได้อย่างนี้แล้วผมเลือกมาให้อย่างที่พูดไป ผมเลือกมาให้3ขยายตัวนี้ให้ใหญ่นิดนึงนะครับเต็มจอเลยก็ได้เลือกมาให้ทั้งหมด3งวด นะครับผมไปก๊อปปี้ มาให้เลย นะครับไปตรวจฉลากแล้วก็ไปเลือกเพราะว่าเดี๋ยวเขียนแล้วอาจจะมองแล้วตัวเลขไม่นั่น ในปี64มี1งวดนะครับที่เลือกมาแล้วก็ปี62เอามาถึง2งวดนะครับ เอา2พฤษภาคม64ก่อนนะครับเลิก โจโลเลิกกับ มหัทธโนแห่งเลิกนะครับ วันที่16กันยานะครับ2772นะครับ จริงๆแล้วในเดือนในโทษในปี64เนี่ย2772ถ้าจะไม่ผิดออกถึง2ครั้งแล้วนะเพราะผมให้ตลอดเลยนะองค์ปู่ย่าพญานาคองค์พญานาคเลข7ปู่ย่าเลข2 7227นะครับมีโอกาสจะมาไหมก็มีความเป็นไปได้นะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องของการไหว้ขอเงินพระจันทร์ซึ่งดาวจันทร์โดดเด่นขึ้นมาด้วย18นะครับ8เป็นการตีโกน1เป็น นอกจากจะเป็นเขาเรียกว่าดาวที่ เป็นดาวย้ายดาวอาทิตย์ที่ย้ายแล้วยังเป็นดาวเจ้าฤกษ์ด้วยนะครับโจโลฤกษ์นะครับ ฤกษ์ในวันนั้นก็คือดาวอาทิตย์นะครับก็คือเลข1ก็6งวดนะครับเข้าไป4งวดนะเอาแค่ย้อนไปแค่6งวด2งวดล่าสุดหลุดไปแต่ว่า4งวดก่อนนั้นเข้าดีมาก6งวดเข้า4หลุด2ฉะนั้นงวดนี้ก็อยากให้เลขดาวเจ้าฤกษ์กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ไปดูวันที่16มิถุนายนนะครับ16มิถุนายนนะครับก็อันนี้7218นะครับเราไปดูข้างล่าง46นะครับ46เรายังตามกันอยู่แล้วก็61นะครับ 6 1 1 6 6 เป็นดาวย้าย 6 เป็นลัคนานะครับแล้วก็ 1 เป็นลาภะเป็นดาวเจ้าฤกษ์นะครับมีโอกาสที่ 16 61 จะมาที่สำคัญในหนังสือที่ผมทำเมื่อปีที่แล้วนะครับหนังสือ678 เป็นหนังสือตัวเลขเนี่ย นะครับไปเปิดดูนะครับท่านผู้ชมที่ซื้อหนังสือไปทีเด็ดคู่เดียวผมให้16นะงั้นไหนๆ ก็บอกในหนังสือทีเด็ดไปแล้วก็ท่านอยากจะตามด้วยก็ได้นะ16นะครับ ส่วน3ตัว461เนี่ยก็กลับกันไปกลับกันมาทั้ง46นะครับทั้ง14ด้วย4นะครับยังเป็นมหาอุดยังเป็นเกษตร1ก็อย่างที่บอกยังเป็นดาวเจ้าฤกษ์แล้วก็เป็นลาภะด้วยฉะนั้น14หรือ16มีโอกาสมาพอๆกันเลยนะครับ ไปดูอีกอันหนึ่งที่ผมเลือกมาให้16ตุลาเลิกเดียวกันนะอย่าลืมนะ เลิกวันเดียวกับวันที่16กันยา อีก5วันเนี่ยเลิกเดียวกันเลยมีโอกาสไหมที่เขาจะมานะครับ151นะครับแรงขึ้นมา16ซ้ำกัน นะครับ2งวดซ้ำกันมี16ขอโทษนะครับผมน่าจะทำผิด15นะครับ แล้วก็56นะครับคู่นี้เป็น56นะครับคู่นี้เป็น56นะเพราะว่าไม่มี1 56 15 56แล้วก็64นะครับ เดี๋ยวขอแก้ไขนิดนึงนะครับ อันนี้ก็คือ เป็น56นะครับคู่นี้ อันนี้คือเลิกที่เลิก ตรงกันผมเลือกมาให้นะครับ3งวดแล้วก็มีเลขชุดข้างล่างอยู่ตรงนี้แต่ยังไม่ต้อง จำตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาเลขในผังแรกในผังนี้ในผังที่มีดาวเจ้าฤกษ์เหมือนกันเนี่ยไปย่อแล้วก็ไปสรุปอยู่ในผังโค้งสุดท้ายที่ผมทำมาแต่ก่อนจะไปดูผังนั้นผมยังมีการทำตัวเลขอื่นๆมาฝากด้วย ทุกตัวเนี่ย <coughs> ตัวเลขมันจะดูเยอะขึ้นแต่ว่า มันอยู่ในผังนี้แหละนะครับ ผมได้ป้ายรถใหม่มาแล้วมันก็เป็นความบังเอิญเหมือนกันจริงๆไม่ได้บังเอิญหรอกนะครับบังเอิญที่มันมาตรงกับงวดนี้นะครับแต่ว่าเลขนี้ เป็นเลขที่ผมเลือกเองนะครับเพราะว่าผมเลือกเลขมงคลคู่56นะครับ คู่56คู่56เป็นคู่5คือดาวพฤหัสความสำเร็จ6คือการเงินนะครับเป็นคู่มงคลมือถือใครลงท้ายด้วย56เท่าตัวอื่นดีหมดตัวหลังลงท้าย6ก็จะเป็นคู่หนึ่งที่ได้รับความนิยมเป็นคู่หนึ่งที่มีคนสั่งจองกันเยอะมากนะครับ15นะครับก็เป็นคู่ที่มีมงคลคู่วิชาการนะครับแล้วก็เป็นคู่ตัวเลขที่เขาเรียกเป็นคู่มิตรกันนะครับฉะนั้น ผมก็ยังจริงก็อยากได้5656มันจองไม่ได้นะครับหรือว่าจะเป็น5 3ตัว6ก็ได้ไม่ได้แปลกแต่ว่าเมื่อจองไม่ได้เลขที่มีพลังคู่อื่นแต่ไม่อาจจะไม่ได้สวยมากแต่เลขเป็นมงคลเนี่ยผมก็เลือกเลขที่เป็นมงคลมานะครับฉะนั้นนี่เราก็มาแยกคู่มาให้คุณก็เหมือนกับ ดาวเจ้าฤกษ์ใน3อันที่ผมเลือกมาตรงเป๊ะเลยฉะนั้นในงวดนี้มีความเป็นไปได้ที่เลขกลุ่มพวกนี้จะมาอันนี้ก็นำมาฝากกันเป็นทะเบียนรถใหม่ผมนะป้ายแดงมันครบไปแล้วเขาก็ส่งอันนี้มาให้ มาดูอันนี้ อีกอันหนึ่งบอกแล้วเลขมาจากหลากหลายกลุ่มแต่เราไปจับรวมอยู่ในผังเดียวกันได้แล้วไม่เยอะด้วยนะครับ วันไหว้ขอเงินพระจันทร์ในวันที่7ผ่านมานะครับเป็นวันอมาวสีวันจันทร์ดับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะมองไม่เห็นหรอกบางทีอาจจะฟ้าครึ้มๆมีบางทีบางถ้าใกล้ๆหน้าฝนก็จะมีฝนโปรยปลายลงมาบ้างว่าในวันที่7ที่ผ่านมาก็เช่นกันมีฝนค่ำคืนก็มีฝนมาปล่อยๆลงมาก็ผมก็จัดเตรียมของไหว้แล้วก็ทำตัวเลขออกมาเน้นดาวจันทร์นะครับ ดาวจันทร์จับคู่กับดาวอาทิตย์นะครับเพราะว่า ดาวอาทิตย์อย่างที่บอกเป็นดาวเจ้าฤกษ์ด้วยนะครับแล้วก็ในเมื่อไหว้ขอเงินพระจันทร์ขอให้ผสมหวังแล้วเมื่อก่อนก็ยังมีเพลงไงนะครับ จะไปเร็วคงไม่ได้เอาเพลงมาพูดให้ฟังแล้วกัน2 7นะครับ7ก็เป็นวันที่ไหว้ด้วยนะครับ7เป็นเกษตรด้วยแล้ว7ก็อาจจะยังแรงอยู่ก็เป็นไปได้2 9นะครับ9เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับถ้าเราตัวแทนพระจันทร์เป็นดาวนพเคราะห์เทพดาวนพเคราะห์หรือเป็นสิ่งที่เราเคารพในสื่อเราก็ใช้แทนด้วยเลข9ได้เหมือนกัน2 1 2 7 2 9นะครับ ไปดูผังเลยดีกว่านะครับ ไปเร็วนิดนึงผัง นะครับทั้งหมดทั้งมวลทำมาแล้ว นะครับ บางคนไม่ได้ฟังผมอธิบายโอ้โหเยอะ เกือบ40คู่นะครับ ดาวที่มีพลังนะครับโจโลเลิกนะครับ ก็รูดไป19ชุด สำหรับขารูดนะ ถ้าขาเจาะก็แนะนำนี่เลยนะครับเจาะตามตำแหน่งไปเลยนะครับ เจาะตามตำแหน่งไปเลยนะครับ ตำแหน่ง ทิศเหนือนะครับอันนี้คือทิศเหนือ อันนี้คือทิศใต้นะครับดูตามที่ผมขีดนะขีดถูกนี่ทิศเหนือนะทิศเหนือนะครับ แล้วก็2เครื่องหมาย2ขีดเนี่ยทิศใต้นะครับอันนี้นักลงทุนจะรู้กันดีเดี๋ยวก็งงว่าเหนือคืออะไรใต้คืออะไรดูที่กำกับไว้บอกไว้ด้วยแล้วกัน ทิศใต้เนี่ยเราจะใช้ดาวการเงิน นะครับลัคนาที่วางราศีตุลพบการเงินได้แก่ ราศีพิจิกไม่มีดาวจรแต่ดาวเจ้าเรือนเกษตรเป็นดาวอังคารเลข3เราเอาเลข3มาทั้งรุ่นเลย นะครับ38อยู่ในฤกษ์ที่ตรงกันด้วยมีเหมือนกัน3 4 4เป็นมหาอุด4เป็น ดาวเจ้าเรือนเกษตรนะครับ5 5ได้ตำแหน่งการตีโกน3 4 3 5 3 8ถ้าคุณชอบเลขอื่นคุณเอา3ไปประกบได้อีก30ชอบไหม ชอบคุณก็ประกบไป นะครับส่วนทิศเหนือเนี่ย นะครับผมให้เป็นดาวที่วางโดยลัคนาและเป็นดาวย้ายซึ่งมีพลังดาวการเงินคือดาวศุกร์นะครับก็วางไว้ทิศเหนือนะครับ60 63 68จริงๆทำไมไม่วางกับดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้แล้วนะฮะเพราะว่าเราเอามาจัดเป็นคู่ทีเด็ดก่อนจะไปดูคู่ทีเด็ดทั้งหมด6คู่เรามาดูคู่3ตัวก่อน3ตัวผมให้ชุดเดียวนะครับโค้งสุดท้าย603ลัคนาที่เล็งซึ่งกันและกันราศีตุลเล็งกับราศีเมษ นะครับราศีเมษมีดาวมฤตยูเลข0ราศีตุลมีดาวศุกร์เลข6เล็งแล้วก็มีดาวเจ้าเรือนเกษตรของราศีเมษเป็นราศีที่เล็งกันคือดาวอังคารเลข3 603ก็บังเอิญอีกตรงกับบ้านเลขที่เป๊ะเลยก็ตัดเอานะคุณจะชอบ30 60หรือ63นะครับก็63 60ก็ไปตรงอยู่อันนี้เหมือนกันนะก็ที่3ตัวก็อย่าให้มาข้างบนนะเพราะว่า มันถ้ามันมาแล้วเนี่ยมันก็แยกคู่มามันจะได้เข้าพอดีนะครับแล้วนี่ไปตัดคู่ออกนะครับจริงๆอันนี้มันก็อยู่อันนี้มันไม่มันอันนี้มันคือทิศเหนือนี่แหละนะครับฉะนั้นตอนนี้มาแยก3ตัวให้เห็นจริงๆเลขชุดเดียวกันมันไม่ได้เยอะฉะนั้นตรงนี้จะมี3ชุด3ชุดตรงนี้มีอีก6มีพิเศษให้อีก2 15คู่นะครับไปดูทีเด็ดก่อนอย่างที่ผมบอกไป นะครับเป็นทะเบียนรถด้วยนะครับแล้วก็ เป็นคู่มิตรกันด้วยนะครับอันนี้ก็เหมือนกัน นะครับ1661นะครับแล้วก็5665นะครับ16กับ56เนี่ย เป็นตัวเลขที่อยู่ในฤกษ์เดียวกันใน3ฤกษ์ที่ผมทำมานะครับที่หยิบมาให้ดูนะครับว่ามีเลขคู่นี้นะครับ21 27 29คือไหว้ขอเงินพระจันทร์ เอาฤกษ์เดียวกัน มาวางเอาดาวที่ขอเงินพระจันทร์ที่มีพลังมาวางนะครับถึงบอกแล้วไงว่าเอาเหตุการณ์สำคัญดาวที่มีพลังทั้งหมดทั้งมวลมาวางแปะลงไป แล้วก็มีพิเศษอยู่2คู่นะครับ6446จริงๆก็อยู่ในดาวฤกษ์เดียวกันด้วยแล้วก็เป็นเลข6นะครับอย่างที่บอกเป็นลัคนาเป็นดาวย้ายนะครับแล้วก็4เป็นมหาอุดเป็นดาวเจ้าเรือนเกษตรนะครับ58เป็นเลขตามและ58เคยออกด้วยนะครับในฤกษ์ที่ตรงกับในวันที่16กันยายนที่ผ่านมานะครับฉะนั้น พูดง่ายๆคือเน้นตัดแบบมีชั้นเชิง ตัดแล้วให้มันเหลือน้อยแต่ต้องวางให้มันไม่เปลืองพื้นที่ แล้ววางด้วยตัวเลขที่เราคิดว่าเราเลือกที่มีพลัง เยอะที่สุดมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเลิกเหมือนกัน แล้วได้ตำแหน่งเลขหนึ่งซึ่งเป็นดาวเจ้าฤกษ์ด้วยนะ อันนี้ขอเงินพระจันทร์หลายครั้งที่จัดงานพิธีใหญ่ๆ2ก็มักจะมานั้นก็ตัดยากบอกแล้วเลขมีถึง7ตัวแต่ผมเอามาอัดแอปให้มันดูแล้วมันไม่เยอะเกินไปนะครับบางอาจารย์เอาวางอย่างเงี้ยเอาเลขวางในกรอบแล้วคุณไปจับเองอะนะครับมันก็ ไม่ต่ำกว่า20กว่าชุดอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ ไปเร็วนิดนึงนะครับเขาอ่านเพราะว่าเนื่องจากว่าคลิปแรกคุณพอดูกันมาแล้วคุณอยากดูผังนี้ก็ผังนี้โชว์ไว้นะครับ เด่นมากนะครับที่ผมทำไว้ <coughs> ก็คือ ชุดเลข2ตัวนี้นะ คราวที่แล้วมี97อยู่ในนี้นะครับคราวนี้ถอดออกไปคู่หนึ่งมันจะได้น้อยลงคุณจะได้มาเพิ่ม ตรงนี้ได้ข้างบนเด่นมากข้างล่างทีเด็ดนะครับ แล้วแต่คุณจะชอบแล้วกันนะครับ ก็เหลือเวลาอีก5วันนะครับเหลือเวลาอีก5วัน ก็อยากให้ทุกท่านมีโชคกันนะครับวันที่16กันยายนคราวที่แล้วเอาจริงๆเลขเจาะผมเข้าทั้ง7997แล้วก็5775ด้วยนะถ้าไปออกก่อนหน้านี้งวดนะ475เนี่ยเต็มๆเลย นะครับเพราะว่างวดนั้นให้ทั้ง7ทั้ง5แต่คราวนี้เลขเจาะก็ยังตามกันอยู่ฉะนั้นเลขตามหลายครั้งที่มานะครับก็ ถามผมว่ามีคนมักจะถามว่าผมชอบคู่ไหน ผมชอบคู่ไหนเป็นพิเศษอย่างที่บอกไปนะครับในหนังสือ คู่นี้นะทำไว้ แล้วก็2คู่แล้วเลือกให้3คู่แล้วกัน29อ่ะ นะครับเพราะว่าเดือนกันยา เป็นวันที่คุณแม่ผมเสียแล้วอาจจะมาให้โชคด้วยก็เป็นไปได้เลือกให้3คู่แต่ใจจริงเนี่ยมันน้อยแล้วอยากให้ท่านผู้ชมลงทุนไปทั้งหมดนะครับขึ้น ผังฟรีให้นิดนึงท่านที่สนใจอยากฟังผมวิเคราะห์ผ่านไลน์นะครับผมก็ จะพูดทางไลน์เพิ่มเติมให้บางทีถ้ามีตัวเลขที่เรียกว่าอัปเดตหรือมีตัวเลขที่แบบ มีความเป็นพิเศษมีเซนส์หรือไปไหว้หรือไปเจอเลขอะไรดีๆมาก็อาจจะไลฟ์ฝากให้ในไลน์การเข้ากลุ่มไลน์นะครับไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับเข้าฟรีฟังไลฟ์ฟรีนะครับวิเคราะห์ให้ฟรีนะครับเพราะว่า สำหรับท่านที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมและท่านที่ต้องการข้อมูลเป็นแนวทางนะครับในการที่จะไปลงทุนนะครับรัฐบาลไทยนะครับทุกวันที่1กับ16นะครับอันนี้เราก็นำตัวเลขมาฝากส่วนจันทร์ถึงศุกร์นะครับ 9:30 นผมจัดรายการดาวเจ้าฤกษ์นะครับก็วิเคราะห์การลงทุนในเรื่องของตลาดฮานอย การลงทุนในหุ้นต่างๆนะครับวันเสาร์ที่ 5 โมงเย็นวันนี้บังเอิญมันใกล้ที่ลอตเตอรี่จะออกแล้วผมก็เลยเอาช่วงเวลาวันนี้นะครับมาจัดเป็นคลิปโค้งสุดท้ายเลยนะครับส่วนพรุ่งนี้ 5 โมงเย็นเราก็จะวิเคราะห์ตลาดฮานอยแล้วก็หุ้นวันจันทร์ด้วยรวมถึงตลาดพวกดาวโจนส์นะครับพวกนิเคอิห่างเสงนะครับแล้วก็อาจจะรวมถึงหุ้นตัวเล็กๆน้อยๆนะครับวันจันทร์ก็จะมีลาวพัฒนาด้วยตลาดฮานอยมีทั้ง7วันนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยอันนี้เบอร์ขึ้นหน้าจอนะท่านสามารถที่จะ add ไลน์ไปแล้วบอกว่าขอเข้ากลุ่มแจ้งไปเลยว่าอยากฟังวิเคราะห์รัฐบาลหรือตลาดหุ้นตลาดฮานอยแจ้งเจ้าที่จะดึงเข้ากลุ่มไม่มีค่าใช้จ่ายอีกนิดนึงนะครับ กระเป๋าตอนนี้มียอดคนสั่งเข้ามาเยอะมากนะนี่เงินขวัญถุงอีก200เงินขวัญถุง200เนี่ยผมจะให้ถึงแค่วันที่15นะโหตอนนี้ต้องไปแลกแบงค์ใหม่บางแบงค์ก็ไม่มีให้แลกนะก็ต้องพยายามนะครับไปหาแบงค์ใหม่ๆมาเข้าพิธีแล้วก็ส่งมอบให้คุณนะครับถามว่าใบละเท่าไหร่999 บาทได้เงินขวัญถุงมาอีก200ค่าจัดส่งปกติ80 บาทส่งให้ฟรีอีกนะครับโปรโมชั่นนี้นะครับถึงแค่วันที่15 กันยา ถ้าถูกลอตเตอรี่มาอยากสั่ง999ไม่ได้เงินขวัญถุง200แล้วจะได้เงินขวัญถุงใบละ20 2ใบ นะครับปกติผมก็จะให้ใบละ20นั่นแหละแต่ว่าในช่วงนี้วันที่9เดือน9ทำพิธีไหว้ขอเงินพระจันทร์วันที่9เดือน9แล้วอยากให้ มันเกิดความก้าวหน้ากันไปเรื่อยๆ ทั้งปี64นะครับแล้วก็รวมถึงคาบเกี่ยวไปถึงปี65ด้วยสนใจกระเป๋านะครับเคยขึ้นหน้าจอไปแล้วล่ะคราวนี้ไม่ขึ้นแล้ว นะครับก็ โทรไปได้นะครับแล้วก็เดี๋ยว call center เขาก็จะขอไลน์ add ไลน์กันเพื่อที่จะขอวันเดือนปีเกิดของคุณแล้วก็ ที่อยู่เบอร์โทรที่จะจัดส่งกระเป๋าชื่อกระเป๋าเรียกทรัพย์รับโชคกระเป๋าเนี่ยผมขออนุญาตจัดสีให้เองนะเพราะว่าผมต้องขอวันเดือนปีเกิดของคุณมาดูว่าดาวการเงินและโชคลาภของคุณน่ะเป็นดาวอะไรพอรู้ดาวก็รู้สีแล้วนะครับผมจะไม่ได้จัดนะครับตามวันเกิดถ้าว่าอาทิตย์จัดสีแดงมันง่ายไปนะครับผมจะจัดตามดาวโชคลาภการเงินใบละ999 บาทนะครับถ้าสนใจก็ สามารถแอดไลน์หรือโทรไปเพราะว่า หลังจากนี้ไปถ้าของหมดก็คงต้องรออาจจะเป็นวาระปีใหม่อีกทีหนึ่งนะผมก็ไม่ได้จะไหว้หรือว่าทำกระเป๋าทุกเดือนถ้าใครสังเกตก็นานๆผมก็จะเอาของมงคลมาให้เช่าสักทีหนึ่งในวาระที่วันที่9เดือน9แล้วก็อยากให้สิ้นปีนี้เป็นของฝันกันเปลี่ยนของใหม่ถ้าอยากให้รางวัลชีวิตเราจะซื้อกระเป๋าแพงๆดีๆหรูๆมันก็ไม่ได้แปลกอะไรแต่ของผมนี่นะครับไม่สวยมากไม่หรูมากนะครับ แต่เรามีคุณค่าทางจิตใจมีการเสริมกำลังใจและโชคลาภไปให้นะครับถ้าเกิดถูกโฉลกกันจริงๆก็อาจจะนำพาให้มีโชคมีลาภแล้วก็มีเงินก้อนใหม่ๆมีรายได้ใหม่ๆเสริมเติมนะครับในสภาวะที่เศรษฐกิจเป็นแบบนี้ก็ฝากไว้ใบละ999 บาทนะครับพบกับผมได้ใหม่นะครับก่อนที่จะลาไปฝากไว้แล้วกันนะครับช่วงนี้เรื่องโควิดเรื่องอะไรก็ฝากดูแลสุขภาพโดยเฉพาะฝนฟ้าก็ตกแทบทุกวันเลยนะครับยังไงก็ เขาเรียกว่าพยายามนะครับดูแลสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอนะครับและขออวยพรให้ทุกท่านนะครับมีนะครับโชคลาภนะครับมีเขาเรียกอะไรนะฮะมีโชคลาภก้อนโตๆนะครับในงวดวันที่16กันยายนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้ผมจะเอาคลิป4ราศีที่จะมีโชคนะครับจะรับโชคก้อนใหญ่ๆกันนะครับมีทั้งหมด4ราศีคราวที่แล้วเข้านะครับ1ราศี5775นะครับใครที่ดูราศีจะรู้แต่ผมไม่ทวนละนะครับแล้วมาดูซิว่า4ราศีที่ผมทำให้เนี่ยมีเลขตรงกันในนี้ไหม แล้วดูซิว่าจะออกอีกไหมนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ4ราศีที่จะรับโชคก้อนโตๆนะครับ วันนี้นะครับไม่ได้สรุปตัวเลขให้นะฮานอยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราคุยกันนะครับเพราะวันนี้เป็นคลิปเลขนำโชคจากราศีนะครับยังไงฝากท่านผู้ชมติดตามด้วยนะครับคลิปของอาจารย์ฌาน Holy วันนี้ลาไปแล้วนะครับพบกับผมได้ใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ 5 โมงเย็นนะครับวันนี้สวัสดีครับ